นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวละคร
แวนชนินทรจิตปรีดานะครับผมรับบทเป็นหมอสองครับ
ค่ะ ป้อนนวลละอองดอนเสือรับบทเป็นเอิงค่ะ
วาวพราวภิชณ์ษาค่ะรับบทเป็นโมค่ะ
ครับ
ก็พูดถึง character ของบทบาทของเรานิดนึง
ครับผม character ของหมอสองนะครับก็จะเป็นจิตแพทย์นะครับที่ชอบดื่มกาแฟแล้วก็บังเอิญมาเจอกับตัวนางเอกนะครับแล้วก็ตกหลุมรักกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาจนกระทั่งที่ได้คบกันแล้วก็ได้มารู้ว่าเหมือนเขากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเพื่อนๆเขาเลยครับเราก็เลยเข้าไปช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นกับเขาครับผม
นี่คุณเป็นกำลังใจหลักให้เขาเลยใช่ไหมคะ
อ่ะแต่จริงๆแล้ว
อ่าใช่
อย่าโอ๊ยไม่เอาดีกว่า ไม่อยาก spoil ให้ติดตามดีกว่าเนาะ
อุ้ย ไม่ได้สิต้อง
อ่ะ
ให้ทุกคนติดตาม
ใช่ให้ทุกคนติดตาม
ครับผม
อ้าว
อ่านสำหรับตัวเอิงนะคะ ก็จะเป็นบุคลิกหนึ่งที่แบบว่าเออเป็นโรคก็คือโรคหลับลึกนั่นเอง ซึ่งตัวเอิงนี่ก็จะเป็นกุ๊กกิ๊กกันกับคุณหมอสองอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเพื่อนกับโม ซึ่งโมก็เป็นผีอ่า
เรา
ใช่ ก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ
เราจะเป็นความร้อน
ก็เอ่อส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับการหลับแล้วแบบ เป็นคนที่นอนหลับผิดปกติหลับตลอดเวลานะคะจนจะมีเพื่อนที่มาปลุกแบบเหมือนแบบว่าเออหลับ แล้วไม่รู้จักเวลาตื่นจนมีเพื่อนมาปลุกนี่ค่ะ ก็เรื่องนี้ก็ไม่อยากจะพูดเยอะๆอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามมากกว่า
ถ้าถ้าเพื่อนไม่ปลุกจะเป็นไงฮะ
ตายเลยค่ะ แต่จริงๆเหมือนมันจะมีแบบเป็นบทที่แบบว่าเอ่อคุณหมอนี่เป็นห่วงเราเนื่องเนื่องจากที่แบบว่าเราเป็นคนที่นอนเยอะอ่ะกลัวเรานอนยาวไปจนแบบตายอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ชีวิตจริงก็เป็นนะคะในในเรื่องของแบบอ่ะนอนเยอะจริงๆ
เอ้ยไม่ได้สิ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่หลับลึกค่ะ
แล้วจริงๆกับเราต้องไปศึกษาทางด้านการแพทย์หรืออะไรยังไงหรือเปล่าก่อนที่จะมารับบทนี้เพราะว่าแต่ว่าทางด้านจิต อาจจะมีความ
ก่อน ก่อนก่อนจะมารับบทนะครับยังไม่ได้ศึกษานะครับแต่ว่าพอรู้ว่าเราต้องรับบทตรงนี้ครับแล้วก็ไป
ได้
research หาข้อมูลต่างๆมาครับผมไม่ว่าจะเป็นการคุยกับตัวเพื่อนที่เรียนเรียนทางด้านนี้โดยตรงเลยครับแล้วก็ไปดูทางเดี๋ยวนี้มันก็มีสื่อโซเชียลหลายอย่างนะครับให้เราได้ได้ดูอากัปกิริยาของคนที่เขาเป็นจิตแพทย์แล้วก็วิธีการคุยของเขาอะไรเงี้ยครับทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศครับ
แล้วการนอนเราต้องศึกษาอะไรบ้างไหม
ใช่อ่าถามว่าศึกษาไหมมันก็เป็นการศึกษาอีกอย่างหนึ่งนะคะแบบว่าเราจะได้รู้ว่าการหลับลึกนี่บางทีอ่าการแสดงออกการแบบเอ่อมันจะมีอาการอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะนอนหลับลึกหรือว่าบางทีคนแบบมาจากที่ทำงานปุ๊บอาจจะเหนื่อยๆอาจจะหลับไปเลยเผลอหลับนานไปเลยอาจแบบแบบนี้มันก็มีอะค่ะ
อืม
ใช่แต่เราก็ต้องศึกษาว่าอ่าวิธีการทำยังไงให้คนแบบเชื่อว่ามันเป็นจริงหลับจริงอะไรเงี้ย
แล้วของเราฝ่ายปลูกใช่ไหม
ค่ะสำหรับตัว ตัววาวค่ะวาวความพิสาค่ะในเรื่องคือรับบทเป็นโม
อ่า
เราจะเป็นเพื่อนสนิทของเขาเลย ซึ่งในตัวโมเนี่ยจริงๆไม่อยากจะเล่าอะไรมาก แต่อยากจะบอกว่าโมก็จะเป็น เบื้องหลังความหลอนของทุกๆคนในเรื่องนี้
อืม
ซึ่งตัวโมจะมีปมอะไรบ้าง อยากจะฝากให้ทุกๆคนคอยติดตามดูค่ะรับรองว่าหลอนแล้วก็สนุกแน่ๆค่ะ
ใช่เราจะพาทุกคนไปหลับลึกด้วยกัน
ใช่ครับ
ตัวละครเราอาจจะไม่ต้องห่วงสวยใช่ไหม
มันน่าจะไม่มีอะไรให้สวยค่ะในเรื่อง
อ่าแล้วยังไงเอ่ยเดี๋ยวแล้วเราจะแบบเตรียมเปิดกล้องในเดือนมีนาคมแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ละคนนี่คือสามารถ อ่าละลายพฤติกรรมหรือว่าแสดงร่วมกันได้แน่นอน
โอ้โหสบายมากครับ
แน่นอนแน่นอน
ใช่ค่ะเหมือนแบบว่า
เจอวันแรกนี่เหมือนเจอกันมาสิบปี
ใช่เหมือนเหมือนกันแบบว่าเราเราเจอกันมาบ่อยครั้งแล้ว จริงๆพี่แวนนี่ก็เคยเจอครั้งหนึ่งแล้วใช่
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็พี่วาวนี่เพิ่งมาเจอครั้งนี้วันแรก แต่ว่าเราพูดคุยกันเหมือนแบบว่า เราเจอกันมาสิบปียี่สิบปีหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆเรากับแวนก็เคยเวิร์กช็อป
ใช่เคยไป
acting ด้วยกัน
เลยเรียนเรียนการแสดงมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับอืมก็เลยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับก็สุดท้ายนี้ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผมยังไงก็ต้องฝากภาพยนตร์เรื่องหลับลึกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้าอย่างแน่นอนครับมา
ใช่ รอนด้วยกัน
ไขปริศนากันครับว่า ใครเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาเรื่องเหล่านี้ครับ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะหลับลึกค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราจะหลอนไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ